สวัสดีครับทุกคนและเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยจะมาสอนรับนะครับทุกคนเจ้านะครับผมเขากวางเรนเดียร์อันนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับทุกคนว่าวิธีเนี่ยนะครับจะทำยังไงบ้างนะครับโอเคไป let's go เลยดีกว่าครับและ map ที่เราจะมาทำนะครับทุกคนนั่นก็คือนะครับ Weapon Fighting Simulator นั่นเองนะครับทุกคนอ่าก็สำหรับ map นี้นะครับที่จะแจก ยู ซี จี เอ้ย ยู จี ซี โอ้โหมีการเล่นมุกแล้ววิธีการรับเจ้าไอเทมนี้นะครับทุกคนนั่นก็คือนะครับทุกคนเนี่ยต้องนะครับผม on ในเซิร์ฟนะครับเป็นเวลา สิบ นาทีนะครับทุกคนแล้วก็เปิดหินเนี่ยจำนวน สองร้อย นั่นเองนะครับแล้วก็ฆ่านะครับผมเจ้า monster เนี่ยอีก ห้าสิบ ตัวนี่นะครับทุกคนเจ้า monster ทุกคนก็สามารถเดินมาตีตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะแล้วทุกคนนะครับก็เก็บนะครับไอ้เจ้าหินนะครับสีฟ้าๆด้านขวามือตรงนี้เนี่ยไปเรื่อยๆเลยนะฮะเพราะในการเปิดหินนะครับทุกคนเราเนี่ยต้องใช้หินนะครับสีฟ้านะครับจำนวน สามสิบ อันนะถึงจะสามารถเปิดหินก้อนนี้ได้ ทุกคนนะครับก็แค่ฟาร์มนะครับผมเก็บหินสีฟ้านะครับแล้วก็นะครับไปเปิดนะครับทุกคนเจ้าหินนะครับเออแค่นี้นะครับทำ quest ให้เสร็จนะแล้วก็อยู่เซิร์ฟสิบนาทีโอ้แค่นี้ก็เสร็จแล้วไหนครับทุกคนใครที่ได้แล้วบ้างครับใครที่ได้แล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ